แม่ลิจะมาตากปลาแล้วทีนี้ ขยับเข้าไปหน่อยไม่เห็น ตากปลาจ้าปลากระดี่ ปลากระดี่หรือปลาอีเดิดบ้านแม่ลิ เรียกปลาอีเดิด คั่ว ล้างน้ำเกลือเรียบร้อยแล้วก็มาหมักซอสหมักรสดี ตากไว้จิ้มตำส้มจ้ะ เอาไปจิ้มส้มตำ จิ้มแจ่ว หรือใบข้าวเหนียวห่อนๆ วิธีถนอมอาหาร เก็บไปกินได้นานๆ คันเราใส่ตู้เย็นเพิ่นก็หลายมื้อเพิ่นก็เป็นกลิ่น เพิ่นบ่คือเราตากแดดเด้ เห็นบ่น้อแม่ลิ ถ่ายคลิปบ่เห็นแม่ลิแล้วเนาะ เอาตั้งโต๊ะดีกว่า นั่นมันถึงจะได้เห็นหน้าแม่ลิ พอเฮาไปซื้อตำส้มอยู่เด้อ ขี่จักรยานไปว่างั้น เฮาฮอดไสบุนี่ <laughs> ถีบจักรยานไปดองๆเลย กล้องโทรศัพท์ก็ อย่างล่างงางอยู่พี่น้อง มาตากปลา อัน คอนโดแม่ลิ เอากรงพัดลมเก่าทำ แล้วก็ เอาลวด มีสองสั้นนี่พี่น้อง คอนโด ทำคอนโดตากปลา ตากปลาก็ดี ตัวน้อยๆตัวเล็กๆล่ะพี่น้องตัวบ่ใหญ่เด้ ก็ยังตัดหัวออกคันบ่ตัดหัวมันบ่แซ่บเนาะเฮาตัดหัวออกทอด อยากกินอัน ปลาสลิดแหมปลาสลิด ตะกี้แม่ลีทำงานเนาะทำงานอยู่อันบอกความเก่าความหลัง ทำงานอยู่เมือง เมืองกรุง ก็จะซื้อปลาอัน เพิ่นเอิ้นปลาหยังล่ะ ปลาสลิดน่ะโอ้ยเว้าอยู่เดี๋ยวนี้ปลาสลิด ส่งมาให้อัน ไปวังหนึ่งหั่นละสิบ่ฮอดแปะฮอดร้านละบ่ ส่งมาให้อัน ประสังแม่ประสังพ่อ เพิ่นมักเพิ่นสิมักปลาสลิด ทอด เวลาไปไฮ่ไปนา เพิ่นทอดแล้วเพิ่นก็ตำแจ่วตำแจ่วปลาร้าเนาะ ตำแจ่วปลาร้าแล้วก็มีทอด เอาปลา ปลาสลิดปลาขี้โกสมัยแต่กี้คันบ่บ่บ่ซื้อมาบ่ได้กินเด้พี่น้อง เพิ่นบ่มีมาขายคือซุมื้อนี้เด้ปลาขี้โกก็ได้ เพิ่นเพิ่นสิบ่เอามาขาย คันเฮาบ่ซื้อมาส่งมานั่นบ่ได้กินดอกพุ่นน่ะแม่ลีไปทาง อัน อยู่ทางกรุงเทพพุ่นล่ะเพิ่นเอิ้น ประตูน้ำก็ไม่ใช่ อืม อิหยังล่ะ ตลาดปลาพุ่นนะจั่งซี้แหล้วเว้าแล้วก็มันก็บ่คิดบ่พ้อเดะ ว่าแต่กรุงเทพโลดพี่น้องเนาะ มันจื่อบ่ได้ ไปซื้อตลาดปลายามยามเงินออก เงินออกก็ไปซื้อแล้วก็ส่งมาให้อั่น ป้าสังแม่ป้าสังพ่อแต่กี้เพิ่นมัก ผู้เฒ่าเพิ่นมักทอด ทอดปลาหรือย่างปลาโดยมากก็สิบ่ค่อยทอดดอกก็สิย่างกันนั่นล่ะ ย่างแบบว่า หนังไฟนึ่งข้าวหุงข้าวใส่ถ่านใส่ฟืนอยู่นาจั่งซี้ก็ เพิ่นก็สิเอามาย่างไฟย่างถ่าน แล้วก็บ่ายข้าว กับข้าวเหนียว กินแล้วก็ลงไปเฮ็ดเวียกแต่เช้า คนชาวไร่ชาวนาเนาะ แม่ลีก็จะมักไปซื้อเวลาเงินออก เงินออกแล้วก็จะไปซื้อ ซื้อแล้วก็ส่งมาเดะพี่น้อง ซื้อแล้วก็ส่งมา สมัยแต่กี้ก็แฮ่งอั่นติดต่อกันยากยากเนาะ ปลาสลิด แม่ลีเป็นคนมักกินจั่งซี้นะ มักกินปลาสลิดปลา ขี้โกปิ้งกินกับข้าว ของไปเฮ็ดงานได้ก็ คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่คิดฮอดน้อง อยู่ทางบ้านน้องก็แฮ่งหลายคนห้าคนหกคนพู้นเดะพี่น้อง น้องแม่ลิ บ่น้อยเดะพ่อแม่แต่กี้เพิ่นเลี้ยงได้เดะ ลูกหลายหลาย เบิดพ่อเบิดแม่มีแปดคนเก้าคนพู้น แต่มีแต่มีน้องสาวคนเดียวมีแต่น้องชาย น้องชายห้าคน พี่ชายผู้หนึ่งเป็นหกคน เพิ่นเลี้ยงได้พ่อแม่ เพิ่นเลี้ยงได้ก็งึดคือกันเพิ่นเลี้ยงได้จั่งใด ใหญ่ซุคน มีงานมีการ มีครอบครัวเบิดทุกคนพี่น้อง บัดแม่ลินั่นนะมีสองคนหนึ่ง ก็ย้านแต่ลูกเต้าบ่ได้กินเนาะแค่สองคนก็ยาก เพิ่นก็บ่ยากดอกแต่แม่ลินี่ยากย้านแต่ลูกแต่เต้าบ่ได้กิน พ่อแม่ก็สิคือกันแต่กี้ แต่ว่าอั่น เพิ่นบ่ได้ใช้เงินหลายเนาะสมัยแต่กี้ ประตูน้ำอืมแม่ลิก็เว้าบ่ถูก ซื้อของ ซื้อของแล้วก็ไปส่งสมัยแต่กี้เพิ่นบ่ได้เข้าในใครได้เข้าในเมืองเนาะ คนสมัยโบราณแต่กี้ก็บ่ค่อยมีเงินมีคำ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ข้าวก็ถูกถูกบ่แพงเดะ ลูกก็หลายคนจั่งซี้ นี่ล่ะวิธีถนอมอาหารพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดไว้ ได้ปลาเพิ่นก็ว่าเฮ็ดปลาร้าไว้ท่าอยู่ท่ากินเพิ่นว่า เฮ็ดปลาร้าเฮ็ดปลาจ่อม เฮ็ดปลาแดดเดียวตากไว้ท่าอยู่ท่ากิน เวลาบ่มี เวลาเราบ่มีเราก็ได้เอามาทอดมาย่าง คนโบราณ แม่ลิก็จื่อเอาคำนั้นน่ะเฮ็ดไว้ถนอมอาหารไว้ หัดเอาฝึกเอาปลาร้าปลาจ่อมก็ฝึกเอานำพ่อนำแม่นำแม่เพิ่นสอน เฮ็ดจั่งใดเป็นจั่งค่อยสิ ได้อยู่ได้กินโดนได้อยู่ได้กินนาน เราบ่ต้องไปซื้อเขาเจ้า เฮ็ดแล้วแล้วก็สิเอาตัวนี้ลงใส่พี่น้อง แม่ลิก็เว้ายืดเว้ายาวแล้วล่ะ เอาอันนี้รัด เว้าความเก่าความหลังเว้า สมัยแต่กี้แม่ลิเป็นเด็กน้อย ไปทำงาน เว้าเรื่องความ อึดอยากลำบากสมัยแต่กี้เนาะ คิดเห็น คิดฮอดพ่อฮอดแม่ ซุมื้อนี้บ่อึดบ่อยากเขาเจ้ามีมาขายฮอดบ้านฮอดเรือน แต่เพิ่นก็บ่อยู่นำเรา ถึงวาระถึงเวลาเพิ่นก็ไปแล้ว คันยามเห็นรถมาขายอั่น ปลาสลิดไปตลาดนัดคือกันเห็นปลาสลิดปลาตัดหัวแม่ลิก็คิดฮอด เพราะว่าแม่กับพ่อเพิ่นมัก เพิ่นมักทอดมักย่างแล้วเพิ่นก็บ่ายข้าวเหนียว เพิ่นบ่มักกินอันอาหารหรูหรูดอกเพิ่นมักกินของ ง่ายง่ายจั่งซั้นล่ะ กินทอดปลาแห้งกินทอดปลาจิโก หรือปลานักเลง แล้วก็แจ่วปลาร้านี่เพิ่นสิบ่ให้ขาดเรือนเลย ตำใส่กระปุกไว้ข้าว แต่กี้บ่มีตู้เย็นแช่ซ้ำเดะพี่น้องตำธรรมดาเรานี่ล่ะ ตำแล้วก็เอาใส่กระปุกไว้บ่มีตู้เย็นแช่ ยามหิวก็จกข้าวเหนียวออกมาบาย แซ่บแท้เด้ล่ะเนาะ เนี่ย เสร็จแล้ว เอานี่รัดไว้ไม่ให้แมงวันเข้า แมงวันก็สิบ่ได้เข้าไป ทีนี้ก็เอาไปตากแดด คอนโดตากปลาแม่ลิ มีสองชั้น นี่ชั้นหนึ่ง นี่ชั้นที่สอง หยิบด่างเขียวใส่เด้พี่น้อง หยิบด่างเขียวใส่หุ้มไว้ บ่ให้มีป่อง บ่ให้มีนั่นแมงวันบ่เข้ายันได้ ตากปลา ทำคอนโดปลา ตากปลากระดี่ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ บ๊ายบาย เอาปลาไปใส่แดดก่อนเด้อจ้ะ